ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แวร์เนอร์แจ่ม ฮาแวร์ตซ์ยังต้องจูน 5 ข้อหลังเชลซีบุกอัดไบรตัน แฟรงค์ แลมพาร์ดผู้จัดการทีมเชลซีนำทัพสิงห์บลูยุคใหม่ที่มาพร้อมกับนักเตะชั้นยอดอย่างติโม แวร์เนอร์กับไค ฮาแวร์ทซ์ลงสนามเปิดตัวในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งแรก พร้อมกับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมช่วยให้ทีมไล่ต้อนไบรตันโฮฟอัลเบียน 3-1 ถึงถิ่นเอเม็กซ์สเตเดียมเมื่อวันจันทร์ที่ 14 กันยายนที่ผ่านมา แมตช์นี้แวร์เนอร์โชว์ให้เห็นแล้วว่าทำไมแลมถึงอยากได้เข้ามาร่วมทีม โดยเจ้าตัวใช้สปีดเร็วกว่านรกช่วยให้ทีมได้จุดโทษ และเป็นจอร์จินโญ่สังหารไม่เหลือซาก แต่เจ้าบ้านมาได้ประตูตีเสมอจากการยิงไกลของเลอันโดทอสซาซึ่งจังหวะนี้ส่วนหนึ่งมาจากเกปาอาริซาบาลากาในด่านที่กะจังหวะผิด อย่างไรก็ตามด้วยคุณภาพของทีมทำให้เชลซีได้อีก 2 ประตูจากความยอดเยี่ยมของรีซ เจมส์ที่ยิงไกลสุดสวย และแอสซิสต์ให้ครุสซูมาซัดประตูย้ำชัยชนะ ช่วยให้ทีมเก็บ 3 คะแนนสำคัญ และทำให้พวกเขาคว้าแต้มรวม 2,000 แต้มในพรีเมียร์ลีก จากการเล่น 1,077 เกม ซึ่งเป็นทีมที่ 3 ที่ทำได้ต่อจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ 2,234 แต้ม และอาร์เซนอลที่ 2,014 แต้ม 1 บทบาทของฮาแวร์ตซ์ ก่อนหน้านี้มีคำถามเกิดขึ้นตอนที่เชลซีตัดสินใจเซ็นสัญญาคว้าตัวไค ฮาแวร์ตซ์เพลย์เมคเกอร์ชาวเยอรมันมาร่วมทีม ว่าจะส่งเขาลงเล่นในตำแหน่งไหน เพราะแผงกลางของสิงโตน้ำเงินครามอัดแน่นไปด้วยผู้เล่นคุณภาพชั้นยอดมากมาย แฟรงค์ แลมพาร์ดกุนซือคนหนุ่มแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพร้อมใช้งานฮาแวร์ตซ์ในตำแหน่งไหนก็ได้ในแผงกองกลาง เนื่องจากนักเตะเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถหลากหลาย และสามารถปรับตัวให้เข้ากับตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายได้อย่างรวดเร็ว สำหรับในเกมแรกของฮาแวร์ตซ์ในศึกพรีเมียร์ลีกแลมจับเขาลงเล่นทางฝั่งขวา โดยคอยช่วยสนับสนุนกองหน้า ขณะที่จอร์จินโญ่กับเอ็นโกโลกองเต้ยืนเป็นตัวคุมจังหวะ นั่นทำให้ดาวเตะเลือดดอยส์มีอิสระในการเล่น และทำหน้าที่คอยปั้นเกมให้กับติโม แวร์เนอร์ เมสันเมาท์และรูเบน ลอฟตาชีก การที่ฮาแวร์ตซ์ถูกจับไปยืนฝั่งขวา ขณะที่เมาท์ลงเล่นฝั่งซ้าย และลอฟตาชีกเล่นอยู่ตรงกลางทำให้แนวรุกของสิงห์บลูอันตรายมากยิ่งขึ้น แม้นักเตะจะมีจังหวะผ่านบอลสวย และการเคลื่อนไหวหาพื้นที่ได้ดี แต่นี่ยังไม่ใช่ศักยภาพที่แท้จริงของเขา กระนั้นนี่แค่ช่วงเริ่มต้นกับลูกหนังเมืองผู้ดี คาดว่าคงจะเห็นทีเด็ดของยอดแข้งเลือดดอยส์มากกว่านี้แน่นอน 2 ฤดูกาลใหม่แต่เกป้ายังออกทะเลเหมือนเดิม หนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้น่าผิดหวังของเชลซีคงหนีไม่พ้นเกปาอาริซาบาลากาผู้รักษาประตูชาวสเปนิชที่โชว์ฟอร์มได้น่าผิดหวังจริงๆ กับแมตช์เยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่มีข่าวว่าสโมสรต้องการโกคนใหม่ นายทวารเลือดกระทิงดุย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัวเป็นสถิติสโมสร แต่ผลงานในเกมชนะไบรตันถือว่าไม่คุ้มค่าตัวจริงๆ โดยเฉพาะจังหวะที่เสียประตูจากการยิงไกลของเลอันโดทรอสซา แต่เกป้าดันพุ่งช้า ส่งผลให้บอลลอยเข้าไปเสียบมุมอย่างงดงาม ยังไม่หมดแค่นั้นเพราะโกชาวสเปนิชยังมีจังหวะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆให้เห็นอยู่เรื่อยๆหากพูดกันแบบเป็นกลางจังหวะที่ทอสซายิงไกลหากเป็นผู้รักษาประตูระดับโลกน่าจะสามารถจัดการกับลูกนี้ได้ดีกว่าอดีตนายทวารแอตเลติกบิลเบาแน่นอน ฉะนั้นเกป้าน่าจะเป็นปัญหาสำคัญที่แลมพาร์ดต้องรีบแก้ไขเป็นการด่วนด้วยเหตุนี้จึงเป็นเหตุผลรองรับว่าทำไมกุนซือชาวอังกฤษถึงต้องการคว้าตัวเอดูอาร์ดเมนดี้ผู้รักษาประตูชาวเซเนกัลจากสโมสรแรนส์มาร่วมทัพให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ 3 ตัวเลือกแบ็คขวาอังกฤษเพิ่มขึ้น อังกฤษมีผู้เล่นแบ็คขวาชั้นดีเยอะมากในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นคายวอลเกอร์ คีแรนทิปเปียร์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและอารอนวานบิสซากาแต่ตอนนี้ทรีไลออนมีตัวเลือกชั้นดีอีกได้แก่รีซ เจมส์และทาริกแลมตี ที่ฟอร์มโดดเด่นเหลือเกิน ในรายของแลมตีมีส่วนสำคัญกับฟอร์มของไบรตันในเกมนี้โดยอดีตเด็กปั้นเชลซีโชว์ฟอร์มได้เด็ดสระตีทั้งที่อายุเพียงแค่ 19 ปีเท่านั้นโดยเขาเต็มไปด้วยความเร็วและมีศักยภาพในการเล่นเกมรับได้แข็งแกร่งและยังเติมเกมรุกได้ดีเยี่ยมมีทักษะดีและกล้าวิ่งทะลุทะลวงสำหรับสถิติของเขาสามารถเสียบสกัดได้ 3 ครั้งและตัดบอลได้ 3 ครั้งมากกว่าเพื่อนร่วมสังกัดที่สำคัญนักเตะยังเป็นคนแอสซิสต์ให้ทรอสซายิงประตูซะด้วย ขณะที่เจมส์ก็ทำผลงานได้ไม่ธรรมดากับสิงโตน้ำเงินครามโดยวัยแค่ 20 ปี เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่เล่นได้อย่างเฉิดฉายและถือเป็นฟูลแบ็กที่ครบเครื่องจริงๆโดยหากมองอย่างเป็นทางการเจ้าหนูรีสมีการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นกว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โน และเล่นเกมบุกได้เยี่ยมกว่าวานบิสซากาต้องยอมรับว่ามี2สิ่งที่สมดุลมากกว่าผู้เล่นทั้งสองคน นอกจากนี้เจมส์ยังมีทีเด็ดในเรื่องของการยิงประตูโดยนักเตะแสดงให้เห็นในจังหวะที่ซัดประตูให้ต้นสกัดขึ้นนำ2-1จากการตะบันเต็มข้อระยะกว่า 25 หลาบอลพุ่งราวกับขี่พายุทะลุฟ้าแหวกอากาศเข้าไปซุกก้นตะข่ายชนิดที่แมทธิวไรอันหมดปัญญาป้องกันแถมยังแอสซิสต์ให้ครุสซูมาซัดประตูตอกฝาลงด้วย ฉะนั้นตอนนี้อังกฤษมีตัวเลือกในตำแหน่งแบ็คขวาเยอะมากและหากทีมเกิดปัญหานักเตะตัวหลักบาดเจ็บหรือติดโทษแบนงานนี้ก็ได้เซาเกตผู้จัดการทีมอังกฤษสบายใจได้เลยเพราะเขามีตัวเลือกอีก2รายทั้งแลมตีกับเจมส์เข้ามาเสียบแทนได้สบายๆ 4 แนวรับต้องการผู้นำที่แท้จริง ตอนนี้ดูเหมือนว่าเชลซีจำเป็นต้องมีผู้นำในเกมรับอย่างแท้จริงแน่นอนว่าหากมองกันอย่างยุติธรรมกองหลังของสิงโตน้ำเงินครามแบบนี้อาจจะผ่านบททดสอบเรื่องสภาพร่างกายและเทคนิคส่วนตัวแต่สอบตกอย่างสิ้นเชิงเรื่องของการเล่นตามแท็กติกโค้ช แมตช์นี้ทุกๆคนคงได้เห็นแล้วว่าอันเดรสคริสเตนเซนกับครุสซูมายังคงมีบางจังหวะที่เล่นกันแบบสับสนโดยเฉพาะเมื่อโดนไบรตันเปิดเกมบุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องแถมยังพลาดมหันต์ที่ปล่อยให้ลูอิสดังขึ้นไปมงแบบสบายๆไร้ตัวประกบในระยะ 5 หลาเข้าประตูงานนี้เกมคงจะแตกต่างออกไปจากนี้ การที่ปล่อยให้ดังได้โหม่งแบบโล่งๆในจังหวะฟรีคิกจึงเป็นเหตุผลสำคัญอย่างยิ่งว่าทำไมเชลซีจึงต้องการกองหลังที่มีความเป็นผู้นำด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงเซ็นสัญญากับเตียโกซินวาเซนเตอร์แบ็กที่ผ่านประสบการณ์ในเกมลูกหนังมาอย่างโชกโชน ฉะนั้นซินวามีความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติและจะช่วยบัญชาเกมรับของทีมให้มีความนิ่ง และเล่นได้ตามแท็กติกที่โค้ชสั่งอย่างไรก็ตามสิ่งแรกที่เชลซีต้องลุ้นที่สุดก็คือตอนนี้ดาวเตะชาวบราซิเลียนยังไม่สามารถลงเล่นให้ทีมได้เพราะสภาพร่างกายยังไม่ฟิต อย่างไรก็ตามหากอดีตสตาร์เอซีมิลานและปารีสแซงต์แชร์กแมง พร้อมลงสนามเมื่อไหร่เชื่อว่าเขาจะทำหน้าที่คอยควบคุมและสั่งการเพื่อให้แผงกองหลังมีการเล่นที่เหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นและยังช่วยเกป้าหากยังไม่โดน drop ไม่ต้องเจอกับงานหนัก 5 แวร์เนอร์โชว์ของตั้งแต่เกมแรกสำหรับการลงเล่นเกมแรกในพรีเมียร์ลีกเหมือนกับฮาแวร์ตซ์นั้นแวร์เนอร์แสดงให้เห็นแล้วว่าสามารถปรับตัวกับการเล่นในลีกที่แตกต่างได้อย่างรวดเร็วและแน่นอนว่า3คะแนนในแมตช์นี้ส่วนหนึ่งมาจากฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขา ในตอนแรกที่เห็นรายชื่อแนวรุกสิงห์บลูมีรูเบน ลอฟสตัสชีกลงเป็น11ตัวจริงทำให้หลายคนค่อนข้างแปลกใจและรู้สึกเป็นห่วงว่าดาวเตะดีกรีทีมชาติอังกฤษกับแวร์เนอร์จะสามารถประสานงานกันได้หรือไม่โดยหากมองภาพรวมแล้วทั้งคู่ดูเหมือนจะเล่นเข้าขากัน แต่สำหรับลอฟตัสชีกแล้วฟอร์มส่วนตัวน่าผิดหวังมากๆเพราะเล่นแย่และมักจะจับบอลพลาดบ่อยๆสวนทางกับแวร์เนอร์ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพชั้นยอดโดยเขาเต็มไปด้วยความรวดเร็วซึ่งทุกๆสายตาคงได้เห็นแล้วจากจังหวะที่ช่วยให้ต้นสังกัดได้จุดโทษนอกจากนี้ดาวเตะเลือดดอยส์ยังแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทในการวิ่งไล่บี้คู่แข่งตลอดทั้งเกมรวมไปถึงการเคลื่อนที่หาช่องว่างอย่างชาญฉลาดและการสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีม อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าเสียดายในแมตช์นี้ของอดีตสตาร์อาร์เบไลป์ซิกก็คือการที่เจ้าตัวไม่สามารถซัดประตูในเกมแรกภายใต้สีเสื้อสิงโตนุ่นครามได้แต่หากนักเตะยังคงรักษาฟอร์มแบบนี้ต่อไปอีกไม่นานคงได้เห็นชื่อเขาบนสกอร์บอร์ดแน่นอน แหลมบอกสิงห์ทำได้ดีแล้วเพราะมีเวลาเตรียมทีมแค่4วัน ประตูของรีซ เจมส์ทำให้ผมต้องลุกขึ้นจากม้านั่งเลยเราต้องการมันจริงๆในตอนนั้นพวกเรายังไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีที่สุดรีซเขาทำได้ดีมากเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพ คุณต้องพยายามให้เขาเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่เขาจะสร้างอันตรายได้แลมพาร์ดกล่าวกับสกายสปอร์ตหลังจบเกม ผมคิดว่าพวกเราทำได้โอเคแล้วผมชอบทัศนคติในการเล่นหากเราวิเคราะห์จากข้อเท็จจริงที่ว่าเราเพิ่งมารวมทีมกันได้แค่4วันการจะหวังให้ทุกอย่างมันลงตัวภายในวันเดียวมันเป็นเรื่องยาก ผมไม่อยากปักหมุดไปที่ระบบการเล่นเดียวเรามีนักเตะ3หรือ4คน ที่อยากจะเล่นในตำแหน่งหมายเลข10แต่ผมอยากให้ทีมของเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอด เรามีนักเตะแนวรุกหลายคน ผมอยากให้พวกเรายืดหยุ่นผมอยากให้มีการเคลื่อนที่วันนี้เราไม่ยืดหยุ่นมากเท่าไหร่แต่เราจะพัฒนาตรงนี้ต่อไป แวร์เนอร์รับเล่นในพรีเมียร์ลีกต่างกับบุนเดสลีกาโดยสิ้นเชิง แข้งวัย 24 ปีเพิ่งได้ลงประเดิมสนามและช่วยทีมบุกไปเก็บ 3 แต้มจากไบรตันได้ตามเป้าหมาย แม้จะยังไม่สามารถยิงประตูหรือแอสซิสต์ได้ แต่เจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มการทำเกมรุกได้น่าประทับใจในระดับหนึ่ง มันเป็นเกมที่ยากหลังจากสกอร์ 1-1 ก่อนที่รีสยิงประตูสุดสวยนั้นได้ เราแฮปปี้ที่เราชนะในวันนี้ แวร์เนอร์กล่าวกับ MOTD หลังจบเกม เกมมันต่างกับที่เยอรมันโดยสิ้นเชิง มันมีพื้นที่ว่างเยอะกว่า แต่ตอนที่คุณลงมาเล่นในช่วงครึ่งหลัง ทุกอย่างมันก็แตกต่างไปหมด มันเปลี่ยนไปหมด ไบรตันสร้างปัญหาให้กับพวกเราเยอะมาก ผมได้เล่นกับกองหลังตัวสูงใหญ่แบบนี้ถึง 3 คน ซึ่งในเยอรมันไม่มีแบบนี้ ผมแฮปปี้ที่ได้ย้ายมาที่นี่ มันเป็นเกมแรกที่ดีสำหรับผมและทีม ไบรตันทำได้ดีตั้งแต่เริ่มเกมและเพรสซิ่งใส่พวกเราตลอด เกมต่อไปมันจะยากกว่าเดิม เพราะเราต้องเจอกับลิเวอร์พูล ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดและทำแอสซิสต์ให้กับทีม เรามีนักเตะหลายคนในทีมและจังหวะของเกมมันจะดีขึ้นกว่าเดิม หลังจากที่เราได้เล่นร่วมกันมากกว่านี้ รีซ เจมส์แบ็คขวาของเชลซีมองว่าการที่ทีมมีนักเตะใหม่ย้ายเข้ามาหลายคนทำให้นักเตะที่เหลืออยู่ในทีมขยันทำงานหนักกว่าเดิม เพื่อจะได้เข้าสู่ทีม แข้งวัย 20 ปีเพิ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และยิงประตูสุดสวยให้ทัพสิงห์บลูบุกไปเก็บ 3 แต้มสำคัญถึงถิ่นของไบรตันด้วยสกอร์ 3-1 ในนัดประเดิมสนามของพวกเขา เรารู้อยู่แล้วว่าการมาเยือนที่นี่มันจะเป็นเรื่องยาก และเราต้องทำทุกอย่างเพื่อคว้า 3 แต้มกลับออกมา ซึ่งเราก็ทำมันได้ เจมส์กล่าวกับสกายสปอร์ตหลังจบเกม เราแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆระหว่างเกม มีนักเตะใหม่หลายคนในทีม และเราต้องเชื่อมเข้าหากันเพื่อแข็งแกร่งขึ้นไปในแต่ละสัปดาห์ เมื่อมีนักเตะระดับสูงย้ายเข้ามา มันก็มีการแข่งขันสูงขึ้นด้วย และนั่นทำให้ทุกคนทำงานหนักกว่าเดิม เพื่อจะได้เข้ามาสู่ทีม อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะลีกดังยุโรป Official เซบียาคว้าตัวมาร์กอส อากุนยาแบ็กซ้ายทีมชาติอาร์เจนตินา มาจากสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยค่าตัว 10 ล้านยูโร บวกโบนัสอีก 2 ล้านยูโร โดยนักเตะเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นรามอนซานเชสปิดควรเป็นเวลา 4 ปี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอไปทาบซื้อซิคิโอเรกิลอนแบ็กซ้ายเรอัลมาดริดอย่างเป็นทางการครั้งแรก แต่คาดว่าไม่ถึงระดับ 30 ล้านยูโร ตามที่ราชันชุดขาวเรียกร้อง ปีศาจแดงกำลังเจรจากับราชันชุดขาวในการขอซื้อตัวเรกิลอน เรอัลมาดริดหวังใส่เงื่อนไขซื้อกลับลงไปในสัญญาขายเซคิโอเรกิลอนทว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่โอเคด้วย ไม่ว่าจะเป็นการทำสัญญารูปแบบใดก็ตาม หลังจากที่ซอเวลยอมแพ้ในการล่าตัวเจดอนซานโชปีกดาวรุ่งบรูเซียดอร์ทมุนด์ล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มองแกเรตเบล ดักลาส คอสตา และอีวานเปริซิตเป็น 3 ทางเลือกในการเสริมทัพตำแหน่งปีกช่วงซัมเมอร์นี้ เบลมีความยินดีที่จะย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าหากปีศาจแดงกับราชันชุดขาวสามารถตกลงกันได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบดีลย้ายขาดหรือยืมตัว เรอัลมาดริดพร้อมปล่อยเบลแบบสุดถูกในราคาเพียงแค่ 20 ล้านยูโร ขณะเดียวกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสดีในการสอยอเล็กซ์เตลเลสแบ็กซ้ายเจ้าบุกปอร์โตเนื่องจากยอดทีมแดนไฟทองพร้อมขายดาวเตะวัย 27 ปีซัมเมอร์นี้ในราคาเพียงแค่ 18 ล้านปอนด์เท่านั้น ถึงแม้นักเตะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 35 ล้านปอนด์ก็ตาม แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้มีการยื่นข้อเสนอเงินจำนวน 89 ล้านยูโรไปให้แอตเลติโกมาดริดพิจารณาสำหรับการขอซื้อตัวโฮเซ่ คิมิเนสเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งทีมชาติอุรุกวัยทว่าถูกปฏิเสธทันควันเนื่องจากตราหมีไม่ยอมขายคิมิเนสในราคาที่ต่ำกว่า 120 ล้านยูโร ลิเวอร์พูลพร้อมที่จะรอจนถึงช่วงสัปดาห์สุดท้ายของตลาดนักเตะรอบนี้ ก่อนยื่นข้อเสนอทาบซื้อเตียโก อัลคันตารามิดฟิลด์จอมเทคนิคของบาเยิร์นมิวนิกอย่างเป็นทางการ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้เล็งเดนนิส ซากาเรียกองกลางเลือดสวิตของบรูเซียมึนเช่นกลัดบัคเป็นแข้งเป้าหมายสำหรับการเสริมทัพช่วงปีหน้า ดีวอกโอริกี้หัวหอกสำรองหงแดง กำลังได้รับความสนใจจากแอสตันวิลล่า นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและฟูแล่มรวมถึงสโมสรยักษ์ใหญ่ลีกตุรกีอย่างเฟเนบาเช่ อาร์เซนอลกำลังพิจารณาปล่อยตัวลูคัส ตอเรล่ากองกลางทีมชาติอุรุกวัยให้โตริโนหรือไม่ก็ฟิออเรนติน่ายืมใช้งาน ท็อตแนมฮอสเปอร์มีลุ้นได้ตัววิลเลียนโชเซ่กองหน้าเลือดซัมบ้าของเรอัลโซซิดาดมาเสริมแนวรุกเนื่องจากโซซิดาดพร้อมพิจารณาปล่อยตัวหัวหอกวัย 28 ปีพ้นทีมซัมเมอร์นี้ นอกจากนี้ไก่เดือทองมีความสนใจที่จะคว้าตัวแดนนี่อิงส์หัวหอกเซาท์แฮมป์ตันมาเสริมแนวรุก ท็อตแนมฮอสเปอร์หวังที่จะคว้าตัวลีออนเบลลี่ปีกจรวดไบเออร์เลเวอร์คูเซนมาร่วมทีมก่อนปิดตลาดถึงแม้ห้างขายยาตั้งค่าตัวดาวเตะวัย 23 ปีไว้สูงถึง 40 ล้านปอนด์ก็ตาม นิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้มีการติดต่อไปยัง RS โรม่าเพื่อขอยืมตัวเจงกิสอุนแดปีกทีมชาติตุรกีมาใช้งานขณะที่เลสเตอร์ซิตี้ก็มีความสนใจในตัวดาวเตะวัย 23 ปีเช่นกัน แอสตันวิลล่ากำลังจะได้ตัวแบล็กทองตราเล่กองหน้าจอมพลิ้วโอลิมปิกลียงมาร่วมทัพหลังตกลงค่าตัวได้เรียบร้อยที่ 17 ล้านปอนด์ เท่านั้นยังไม่พอสิงห์ผงาดยังหวังปิดดีลคว้าตัวมิลอดราชิซาดาวเตะแวร์เดอร์เบรเมนอีกราย คริสตัลพาเลสมีความมั่นใจว่าจะสามารถปาดหน้าหลายสโมสรชิงตัวซาอิดเบนรามากองหน้าเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทีมได้สำเร็จในราคา 20 ล้านปอนด์ โรดิโกเดปอลปีกทีมชาติอาร์เจนตินาของอูดิเนเซ่พร้อมที่ย้ายร่วมก๊วนลีดส์ยูไนเต็ดโดยตอนนี้เหลือแค่การตกลงค่าตัวระหว่าง2สโมสร ซึ่งคาดว่าอูดิเนเซ่ต้องการรับ 40 ล้านยูโร บาร์เซโลนายังคงมองเมมฟิสเดปายกองหน้าจอมพลิ้วโอลิมปิกลียงเป็นแข้งเป้าหมายหลักและเตรียมยื่นข้อเสนอไปทาบซื้ออย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้หลังตกลงสัญญาส่วนตัวกับนักเตะได้เรียบร้อยตั้งแต่หลายวันก่อน อันซูฟาติปีกดาวรุ่งคนเก่งบาร์เซโลนาซึ่งเคยมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ย้ายไปไหนในช่วงซัมเมอร์นี้นอกจากนี้บาร์ซ่ายังคงไม่มีการยื่นข้อเสนอไปทาบซื้อจอร์จิโนไวนาดุมกองกลางลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการ อาร์ตูโร วิดาลกองกลางชาวชิเลียนของบาร์เซโลนาได้ตอบตกลงที่ย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์มิลานด้วยราคาเพียงแค่ 500,000 ยูโร บวกโบนัสโดยที่บาร์ซ่าจะช่วยงูใหญ่จ่ายค่าในส่วนหนึ่งของวิดาลในสัญญาปีสุดท้ายที่เหลือในถิ่นคัมป์นูด้วย วิดาลเตรียมเดินทางไปยังประเทศอิตาลีในวันนี้เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับอินเตอร์ภายใน 48 ชั่วโมง AS โรม่าจะได้ตัวอาร์เคดิอุส มิลิกกองหน้าเลือดโปของนาโปลีมาร่วมทีมในราคา 25 ล้านยูโรบวกโบนัสอีก 5 ล้านยูโร อย่างไรก็ตามมิลิกยังไม่ตอบตกลงที่จะย้ายไปร่วมทีมเจ้าโลรอสซี เนื่องจากยังคงแอบหวังที่จะได้ย้ายไปยูเวนตุสซึ่งถือเป็นสโมสรตัวเลือกแรกของเจ้าตัว ขณะที่เอดินเชโก้หัวหอกตัวเก่า RS โรมามีแววที่จะได้ย้ายไปยูเวนตุสเนื่องจากกุนซืออันเดียปิโลมองเชโก้ เป็นกองหน้าเป้าหมายหลักเหนือลุยส์ ซัวเรสดาวยิงบาร์เซโลนา RS โรมาพร้อมที่หยุดเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการขอซื้อตัวคริส สมอลลิงปราการหลังเลือดผู้ดี หลังมีแววที่จะได้มารัสคุมบูล่าเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งเฮลลาสเวโรนามาใช้งานแบบสัญญายืมตัว1ซีซั่นพร้อมถือออปชั่นซื้อขาดในราคา 30 ล้านยูโร อนาคตของดาวิด อาลาบากองหลังสารพัดประโยชน์บาเยิร์นมิวนิกยังคงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและซับซ้อนโดยถึงแม้ปัจจุบันอาลาบาเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวและต้องการย้ายทีมแต่เสือใต้ยังคงหวังที่จะเก็บดาวเตะทีมชาติออสเตรียวัย 28 ปีไว้ใช้งานต่อและต้องการจับขยายสัญญาออกไป หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ